เปี่ยมด้วยเมตตาหลวงปู่ศิลา สิริจันโท เป็นบุญยิ่งนักอโค ที่ลูกได้มากราบไหว้พระแท้ ยามทุกข์ยามยากชีวิตลำบาก อิหยังกะแย่ ได้พึ่งบุญหลวงปู่หนุนแผ่ ลูกศิษย์ทุกคนจึงพ้นทุกข์ภัย สวนสงฆ์แก่เปะ วัดโพธิ์ศรีสะอาด เมืองกาฬสินธุ์ สาธุชนจากทุกทั่วถิ่น มุ่งมาฟังธรรมเติมกำลังใจ ให้รวยล้านล้าน เด้อลูกเด้อหลาน หลวงปู่อวยชัย ปู่ย้ำคำสอน เรียบเรียบง่ายง่ายๆ โลกนี้สมมุติกันไปซื่อๆ พระครูปลัดวชิระโสภณญาณ เมตตาสงเคราะห์ช่วยโลกทุกด้าน แต่ท่านบ่เอาอิหยังมาถือ สร้างโรงเรียนสะพาน สร้างโรงพยาบาล บารมีเลื่องลือ แต่หลวงปู่ศิลาอยู่แบบสมถะ บ่ยึดบ่ถือ วัตถุมงคล พุทธคุณเลื่องชื่อ หลวงปู่เมตตาทุกคนเท่ากัน กราบได้สนิทใจ ลูกศิษย์ไกลๆ เคารพศรัทธา เดือดร้อนจากไหนทุกเรื่องใดมา หลวงปู่ศิลาช่วยบ่เลือกชนชั้น คือลูกหลานพระธาตุพนม เป็นเนื้อนาบุญหนุนธรรมเจือจาง ขอให้ลูกสมหวังทุกด้าน ด้วยบารมีหลวงปู่ศิลา ขอให้ลูกสมหวังทุกด้าน ด้วยบารมีหลวงปู่ศิลา